สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคุณเป็กรถสวยครับวันนี้ครับมีรถตู้เข้าใหม่นะครับสีขาวนะครับใครกำลังมองหารถตู้ Toyota Commuter 3.0 D4D นะครับปี 2017 จดปี 2018 นะครับคันนี้ทะเบียนสวยด้วยครับ 6178 นะครับคันนี้สีขาวเลย ราคาอยู่ที่ 719,000 บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 202,000 ครับใครกำลังมองหารถตู้สีขาวต้องคันนี้เลยนะครับมีเข้ามาแค่คันเดียวนะครับสำหรับสีขาวครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรอบๆคันก่อนนะครับพอดีว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้าครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ปกติครับเดิมๆอันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานชิ้นเล็กนะครับยังไม่ได้ทำสปานะครับ นี่ครับตัวไฟใสๆเลยเดี๋ยวทำใหม่นะครับก็จะใสกว่านี้อีกนะครับ ช่วงล่างครับชุดไฟตัดหมอกนะครับมีให้ปกติ สภาพเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยครับอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆครับสำหรับกันชนหน้า นี่ครับรอยเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆครับอาจจะเป็นรอยเลอะๆอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราขัดมันก็ออกแล้วนะครับเราจะเก็บสภาพให้ก่อนส่งถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอนนี่ครับให้ดูป้ายสคบครับ719ครับไมล์ 202,000 รถปี 17.18 นะครับใครกำลังมองหารถตู้สีขาวอยู่ต้องคันนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทรถดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นคลิปแบบ ก่อนปรับสภาพนะครับให้ดูนะครับช่างเพิ่งถอดเบาะไปเมื่อเช้านี้เองนะครับข้างในจะโล่งๆแบบนี้เลยครับไม่มีเบาะนะครับเราถอดเบาะไปทำใหม่นะครับเราถอดเบาะไปขัดไปหุ้มหนังใหม่นะครับ นี่ครับเขาก็มีบุนะครับบุ ด้านข้างให้แล้วนะครับเป็นนุ่มๆแบบนี้นะครับแต่ว่าทางด้านบนนะครับก็ จะเป็นแบบเดิมๆนะครับมีแอร์ตามจุดต่างๆนะครับอันนี้เรายังไม่ทำสปารถนะครับทำแล้วเหมือนใหม่นะครับน่าใช้อย่างแน่นอนเราขายแต่รถที่พร้อมใช้งานนะครับหลังจากการปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูดีกว่าฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่ครับรถปี 17 ไมล์ 202,000 แต่เครื่องปกติแน่นอนนะครับเครื่องแน่นๆเลยเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนครับตัวแอร์ตรงนี้ก็ปกติของ Commuter นะครับปี 17 โฉม minor change ตรงนี้มี USB ชาร์จUSB นะครับตัวฟังเพลงนะครับเพลงดังแอร์เย็นนะครับแน่นอนคันนี้เกียร์ manual ครับด้านในครับ ไม่มีเบาะให้นั่งนะครับเพราะว่าถอดเบาะไปขัดอยู่นะครับไปทำสปาเบาะอยู่ ครับพาดูด้านล่างกันครับ โอเคใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่ หลังจากที่ทำสปาเสร็จใส่เบาะเสร็จผมจะทำคลิปอีกอันหนึ่งสำหรับสีขาวนะครับเพราะว่า มีหลายๆท่านนะครับถามกันมาเยอะครับอยากได้รถตู้สีขาวปี 17 นะครับมาแล้วครับมาแล้วมาคันเดียวด้วยนะครับช้านี่โดนจองแน่นอนนะครับนี่ครับไฟท้ายนี่เดิมๆยังไม่ได้ขัด แต่ว่าใสๆใหม่ๆเลย ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับ2จุด ตรงนี้สีขาวๆใหม่ๆอันนี้เรายังไม่ทำนะครับต้องบอกก่อนเรายังไม่ได้ปรับสภาพเลยแต่ผมอยากเอามาให้พี่ๆนะครับ FC รถตู้ มาชมก่อนว่าสภาพอะครับมันเดิมๆขนาดไหนนะครับดูด้านบนนะครับตัวสันตัวขอบตัวมุมนะครับ เดิมแน่นอนครับคันนี้ นี่ครับพาดูตรงนี้เลย นี่ครับสันขอบเดิมๆแน่นอน ไม่ได้ทำสีใหม่มาแน่นอนครับสภาพนี้เป็นรถของหน่วยงานนะครับหน่วยงาน รถหน่วยงานเมืองไทยภัทรครับสภาพมันเลยดี ครับ ดูด้านในครับ เสียงเปิดเสียงปิดนะครับปกติอย่างแน่นอน นี่ครับเสียงเปิดปกติ โครงสร้างนะครับในส่วนของประตูเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักนะครับไม่มีทำสีใหม่นะครับไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างแน่นอนเลยเสียงเครื่องยนต์นุ่มๆนิ่มๆเลยคันนี้ครับ นี่ผมเข้ามาดูข้างในนะครับด้านข้างเขาบุนิ่มให้ด้วย หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นครับถ้ารถตู้ถอดแล้วเป็นไงนี่เลยครับ <laughs> เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มนะครับ เบาะ3แถวนะครับ3แถว9ที่นั่งครับนั่งสบายแน่นอนตัวม่านนะครับเขาจะถอดไปซักให้ ครับ โอเคครับวันนี้ครับคลิปเร็วๆคลิปสั้นๆครับพามาดูก่อนสำหรับรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Commuter 3.0 สีขาวคันนี้ครับใครหาอยู่นะครับแจ้งได้นะครับถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะส่งรูปนะครับส่งทำคลิปใหม่ให้นะครับสำหรับ การหลังจากการทำสปารถเสร็จครับยังไงครับผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับรถ FC รถตู้นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับยังวันนี้ผมไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ